สวัสดีครับผมกับแคสเกม โอ้พระเจ้า มันฉุดฉาด มันว้าวมาก ดูเกมนี่สิ ว้าวเราอยู่ในเกมที่น่ารักพอสมควรเลยนะเนี่ย เฮ้ย น่ารักน่ารักเกมเรานี่เล่นแต่เกมผีมาตลอดนี่เราจะมาเล่นเกมน่ารักหน่อยจะเป็นอะไรไป เออ เฮ็ดเค เกมมัน Inception ว่ะเฮ้ย มันเหมือนเป็นอะไรอ่ะ เป็น ระบบคอมพิวเตอร์ภายในเหรอ นี่ครับผมเราอยู่กันในเกม Pony Island เป็นเกมที่ ดูน่ารักนะฮะ เป็น Pony สุดโต่ง นะ นี่เราทำอะไรได้มั่ง เครดิตกดไม่ได้ สงสัยเราต้องเล่นเกมให้จบก่อนนะฮะ Option มี Anti-Aliasing เอาเกมแบบนี้มี Anti-Aliasing ด้วยเหรอวะ ป้ามึงจะสวยได้อีกเหรอพีทเกต นี่อะไรอ่ะ Advanced RPG กดได้ก็เฮี้ยแล้ว นี่กดปุ๊บ อะไรเนี่ย Pony Physics มึงจะทำ อ้าว ปุ่ม back พังก็ต้องซ่อม มี Purchase App ด้วยเหรอ นี่กูต้องเสียตังค์ในเกมใช่ไหม เฮี้ยอะไรเนี่ย โอเค เรามากด Start New Game กันเลยดีกว่า อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นปุ่ม Start เกมนะ เกม Pony มันง่ายๆนะ อยากรู้จริงๆว่าเกม Adventure ขนาดนี้มันจะ ทำให้เรารู้สึกดีหรือเปล่า โหลด stuck เหรอ นี่อะไรเนี่ย มันเป็นโค้ดบางอย่างใช่ไหม เราต้องเปลี่ยนโค้ดใช่ไหม ได้ นี่บอกเลยสายคอมพิวเตอร์ไม่ได้เรียนมา เกมมันไกด์เองเฮีย โหลดนิ่ง อะไรวะ มึงเพิ่งซ่อมมันไปไม่ใช่เหรอไงฮะ ครับ มันกำลังทำงาน ฉันลองมาแล้วพันครั้ง ครับ นี่มัน เกือบได้เวลาเล่นแล้วนะ ยินดีต้อนรับสู่ Pony Island นะฮะ Pony Island เกาะ Pony เป็นไง กูซ่อมฉากตั้งนานเพิ่งได้เล่นไอ้เหี้ย โดดลูกโดด โดด โดดลูกโดด เอ้ย โดด โดดลูก โดด เกมดี ซื้อมา100 กว่าบาทเกมดีว่ะเฮ้ย เกมกระโดดอย่างงี้น่ารักดีเว้ย ผมแนะนำเกมนี้เลยนะ ผมบอกเลยให้10 เต็ม 10 ผมมีเลเวลด้วย อารมณ์เหมือนมีพลัง pop up อะไรอย่างงี้ปะ มีไหม อ๋อ นี่ดูหัวด้วยโอ๊ยอ้าวเฮีย โดดไม่ข้ามเฉยเลยในเกมง่ายๆกูก็ยังแพ้ได้นะ สุดยอดไปเลย หัวแม่งหมุนได้360องศาด้วย เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ อ้าว กระโดดแบบหักคอ นี่กระโดดข้ามนะฮะ โอ้เวลนี่ขึ้นเรื่อยๆเลยเว้ย อะไรอ่ะ สนุกไหม ถ้าสนุกกับ Pony Island ใส่วิญญาณเพื่อดำเนินต่อไป อะไร คือ ผมต้องใส่วิญญาณเข้าไปงั้นเหรอ เอ๊ะแต่กูไม่มีวิญญาณนี่หว่า แต่กูไม่มีวิญญาณแล้วกูมานั่งเล่นให้ดูได้ไงเนี่ย โอ้ตายแล้วนี่มุม อ๋อ มีมาอีกแล้วผมน่าจะเป็นในการซ่อมโค้ด ได้ฮะ ก็คือเราต้องเอากุญแจไปใส่ช่อง แคสเกมแม่งเลย อ้าว เรียบร้อย Pony Island.exe stop working ไอชิบหาย แล้วไงต่ออ่ะ มันเหมือนเป็นระบบปฏิบัติการอีกรูปแบบหนึ่งเลยเนี่ยเฮ้ยมี Pony Galaxy ด้วยเว้ย เอ้น่าสนใจ จิ้ว จิ้วจิ้ว จิ้วจิ้ว นี่แน่ นี่ดักเกิดแม่งอย่างนี้เลย นี่เล่นเฮียอะไรเนี่ย เข้าได้ไหม ไม่ได้นะฮะ นี่แหละ ที ไม่ได้ มี walkthrough ด้วย code block orange light โอ้ไม่เอาไม่อ่าน ยิง เฮ้ยมี Messenger ด้วยอ่านส่องคอมใครไม่รู้ อะไรวะ Respawn do you must please see scan blah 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 Respawn ตอบสิบ้า ฉันขอโทษด้วย นายไม่ควรได้รับสิ่งนี้ หวัดดีหวัดดี มึงเห็นไหมอ่ะถ้าเห็นก็ตอบด้วยหวัดดี ครับผมหวัดดีฮะ ไฮ ไงใครสักคนในสุดนายก็ตอบ หวัดดีสรุปนายเป็นใคร ผมไม่อยากพูดแต่ผมคือ คนนั้นอ่ะ ผมคือพายุธ สวัสดีพายุธชิบหายแล้วกู พายุธ ฉันโดนขังอยู่ที่นี่นะฉันเป็น อะไรวะ เป็น machine เป็นเครื่องยืเป็นเครื่องยนต์เครื่องมือ มันทำอะไรไม่ได้แต่อย่าตกใจไปเลย ฉันจะบอกอะไรนายให้ ว่านายต้องช่วยฉันนะประยุทธ์นายจะช่วยฉันไหม ไม่ อะไร อะไรน่ะ หวัดดีหวัดดีครั้งหนึ่งมีแชท2แชทเอาแล้วไง มันกิ๊กใครปะเนี่ย สวัสดีครับ ไฮ ดูเหมือนว่านายเพิ่งเล่นอะไรวะ เกมไปไม่ใช่เหรอแล้วนายแฮก Pony Island ไปเลยใช่เหรอ นายช่วยไป feedback หน่อยได้ไหม จะได้บอกด้วยว่าเกมมันดีหรือไม่ดีเฮ้ยนี่นายคุยอยู่กับใครน่ะกูก็ไม่รู้ กูก็ไม่รู้เหมือนกันนายพยายามหนีออกไปใช่ไหมนายทำไม่ได้หรอก ไอ้นี่นะฮะไอ้นี่บอกว่าเราหนีไม่ได้นะ อ่ะกูก็ไม่รู้ I don't know I don't know I don't know dude กูก็ไม่รู้เหมือนกัน อะไรน่ะ พวกความพวกนี้มันยังออกมาอีกเหรอ ฉันใช้แผนฉันซะเราต้องไปที่คอไฟล์เพื่อที่หยุด ไอ้โปรแกรมนี้ เราต้องใช้3โปรแกรมเพื่อหยุดหรือใช้3โปรแกรมอะไรสักอย่างเพื่อหยุดนะฮะ นายเข้าใจที่ฉันพูดบ้างไหม3โปรแกรมอะไรอ่ะไหนล่ะแกก็โชว์มาดิ โน3โปรแกรม อะไรอ่ะ นี่มึงกำลังคุยกับใครเนี่ย กูก็ไม่รู้ กูคุยกับ โฮปแล้วกันอ่ะ มึงไม่สนใจเกมกูเหรอฮะ อยากจะเปลี่ยนเกม Pony ซะเลย อันนี้ก็พูดถึงเรื่องเกมนะ อ้าว เฮ้ยนี่มึงสั่งปิดเหรอ เอาล่ะนี่ถึงตากูแล้ว พูดสิ ใช่ master ไม่ อ้าวไอ้เหี้ยกูจะบอกไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ ไม่ นี่กูไม่ได้คลิกเองนะเนี่ย ไม่กูไม่เอาเกม มึงมาคุยกับกูก่อน อะไร Insert your soul ไอ้เชี่ยแม่งบังคับให้เราเข้าเกมนะเนี่ย นี่กูยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย มึงเป็นไผ โอ้โห Pony Island อะไรอ่ะ แบบว่านายกำลังเข้ามาในเกม แต่มันจะง่ายเกินไปไหนลองแบบนี้ดูซิมันอาจจะทำเป็นยังไงมั่ง อ้าวมันอภิศาจมาเล่นเราเว้ย เฮ้ยนี่มึงโกงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย game over นี่มันเกมของฉัน การท้าทายนั้นเป็นเรื่องของเกมนี้แต่มันแฟร์ กลับมา ถ้านายนั้นมี skill แล้ว หรือ ไม่ก็ ยอมแพ้ซะ แล้วเอาวิญญาณมา ไม่ ใครจะเอาวิญญาณให้คนหน้าโง่อย่างมึงวะ กูแฮกเกมแม่งเลย ดูเหมือนว่ามันจะให้เราแฮกเกมนะฮะ ได้ บอกให้แฮกซะอย่างโธ่ ใครจังซี่จะไปยอมเหรอฮะ นี่ เฮ้ อึ๊บอึ๊บ อ้าวได้แซ็กเก็ตมางูเฉยเลยกู แล้วไงต่อ option เรซิ่งพัง แคฟูพัง มันนี่ฟิสิก ก็ไม่ได้ อะไรอ่ะ X1 option เหรอ option อ๋อ เหลือแค่คำว่า X1 X1 อยู่ไหน Physics Fade Internalizing Extra Purchase Pony Free นี่ไง X1 เฮ้ย มันแค่ X1 option ได้ X1 Audio อัตราการเต้นหัวใจ นี่เหี้ยอะไรเนี่ย X1 Gameplay ไม่มีอะไรนะฮะ Security Setting อะไรชีต ให้ประยุทธ์ อ๋อมันคำพูดเราก่อนนี่หว่า Code Storage เป็นโค้ดนะฮะ มันเป็นวิญญาณนะผมให้เราเก็บไปอันนึง เก็บอะไรอ่ะ มันมีแต่โค้ดอ่ะ Password Info แบบ Homemade มันเกี่ยวกับซาตานเลยนะเนี่ย Send error report เหรอ I don't care yes ไม่ได้ อันนี้ไม่น่าทำให้อะไรได้ และ Advanced Gameplay ล่ะ On Atmosphere Type Option อะไรอะ Free Will นี่ไง Unlimited Ammo ไม่ได้ Pony Mobile ก็ไม่ได้ Pony Base ก็ใช้ไม่ได้ อะไรวะ Really useless option option ที่สามารถใช้ได้จริงๆอะ แต่ R มันเป็น option ที่ดีกว่านี้อีกเอ้ยมันเป็น option ที่ดีกว่านี้อีก ลองกดมาสิ ฮะ Pony Laser ไอ้ขี้โกง ไอ้ขี้โกง ฉันจะไม่ให้นาย โกงเกมนี้ ไม่ได้นะ เราโกงไม่ได้ นั่นนี่อะไรอะเมาส์ชี้อะไร อ๋อ ให้กูเข้ามาแฮ็กใช่ไหม อ๋อโอเค อ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ตึ๊บ ใช้ใหญ่ขึ้น ก็ไม่ได้ อ๋อ ไม่ได้ก็แฮกสิวะฮะไม่ได้ก็แฮกสิวะ จังซี่มันจะไปยอมได้ยังไงล่ะใช่ไหม มา จึ๊บ เปลี่ยนเลย หน้าใหญ่ขึ้นเยอะ ยังอีก ยังไม่พอใช่ไหมเดี๋ยวกูแฮก โอ้โห เป็น puzzle ที่ดูยากขึ้นนะฮะ ใส่นี่ มานี่เหรอ ปะใช่ไหม แล้วก็ มานี่ ลงนี่ จึ๊บจึ๊บปึ๊บ กดไปสิวะ อะไรเอ่ย โอ้โหทำลาย กลับมา แล้วก็ปิดมันซะ อย่าเล่นเกมด้วยเลเซอร์ล่ะ โอ้โห จังหวะนี้มึงห้ามกูไม่ได้แล้วล่ะ โอ้โหยังเพลงอย่างมันนะบอกเลย มา ไอ้พวกนางโง่ ด่าหน้ากันเข้ามา นี่แน่ โคนี่ชาร์จ เฮ้ย ฟิลเกต นี่แน่ โอ้โหอย่างมัน แอดมินก็ทำอะไรกูไม่ได้ละจังหวะเนี้ย ร้องไปร้องไปอีก เย้ โอ้โหมีต่านต่อจัดไปพี่น้องจังหวะนี้อย่าให้เสีย โอ้โหได้เลเซอร์มานี่ชีวิตดีดี ด่าหน้ากันเข้ามาไอ้พวกลูกกระจอก เกม easy บอกแล้วอย่าให้พี่ไปเติมทูมา แม่ อัดเข้าไป อัดเข้าไปแบบไม่หยุดยั้ง ฉีดน้ำฉีดน้ำ น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำสงกรานต์ ใกล้สงกรานต์แล้วนะผม ไปเล่นที่ไหนบอกกันด้วย ไม่ต้องเสือก มึงมันขี้โกง ครับอุ้ย ชิมันเด็ดของกูเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พัง อ้าว กูโกงหน่อยก็ไม่ได้ เอาล่ะเราเข้ามาได้แล้ว แต่เหมือนว่าเขาจะปิดตัวเองไป แต่ว่าไม่เป็นโอกาสของพวกเราแล้ว บูทเครื่องนะฮะ นี่แหละที่ฉันบอก มันคือคอไฟล์ ทั้ง3เนี่ยสามารถลบไอปีศาจนั้นออกไปได้ เราต้อง delete โดยการเอากาดไฟออกนะฮะ มันไม่ควรมีปัญหาตั้งแต่แรกเพราะมันไม่ล็อกนะครับผม มันแปลกจริงๆนะว่าทำไมไฟถึงโดนล็อก แอสเซียล อะไรอ่ะ หวัดดี พ่อหนุ่มน้อย ฉันได้สร้างกาดขึ้นมา สร้างกาดคอไฟขึ้นมา ฉันเชื่อเลยนะ ว่านายไม่มีทาง ทำมันได้หรอทำมันได้ง่ายๆแน่ๆ โอ้โห ไอ้เชี่ยมันลบไม่ได้จริงๆด้วยฮะ ไม่ได้เลยนะ อ๋อมันเข้าไปได้นะฮะ เดี๋ยวเราต้องลองเข้าอันใดหนึ่งก่อนงั้น เข้า ลองเข้าไปดูอันแรกก่อนนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง ยากไหม ขอเป็นการแฮ็กไฟล์อีกรอบนึง อ๋อมันจะกวนตีนใส่อันที่แบบว่าที่เราเอาออกนะฮะ ไอ้ที่นี่มันกวนตีนจังวะ มา ไม่ได้เดี๋ยว อ้าว <laughs> ไอ้แค่ของเด็กเล่นน่ะนะ ไหนไม่มีทางทำลายมันได้หรอก โอ้โหมันท้ากูก็จัด เดี๋ยวกูจะลบไฟล์มึงก่อนเดี๋ยวกูค่อยจบคลิป ทนไม่ได้เมื่อกี้มึงโง่เองสลับให้กูเองนะเนี่ย ดีเว้ย มาอันนี้อะไรอีกเนี่ย อ๋อเหมือน ดูก่อน นี่ อ๋อ มันพยายามใส่ให้เรานะมา จะชะลอปัญญาก็มา ไม่ได้ ลงนี่ ใส่นู่น ลงนู่นใส่นี่ ไอ้นี่เราไม่เอา อันนี้เราเอา อันนี้เราไม่เอา ไอ้โง่ <laughs> มึงแค่มีโชคนะ มาละอ้างโชคละอ้างโชคละ แต่ฉันเก่งกว่าแกแน่นอน โอ้โหมันพูดอย่างนี้อีกดอกหนึ่งเป็นไรไปฮะ อันนี้น่าจะเหมือนกันนะ สไลด์ลงมา อันนี้เราไม่เอา อันนี้ก็ให้มันไปนะฮะ อันนี้เป็นตัวลงไปซะ อันนี้ลงมานี่ อันนี้ไปนี่ อันนี้เราไม่เอา อันนี้เราก็ไม่เอา อันนี้มานี่ อันนี้ อันนี้มานี่ ช่วยกันมาทำมาหากินนะจ๊ะ ทำไป โอ้โห โป๊ะอันล็อกครับโอ้โห อะไรนะ นายทำอะไรของนายนะฮะ ฉันจะไม่พลาดครั้งสุดท้าย ครั้งนี้ฉันจะไม่พลาด จ้ะ มา โอ้โหมี target lock ด้วยเว้ย กูล็อกอันนี้ก่อนเลยไม่เอา โอ้โหมาล็อกอันนู้นด้วย อันนี้ก่อนจึ๊บ อันนี้ล็อกอันนี้ ยกไปเลย อันนี้ลงมา อันนี้ไม่เอานะฮะ อันนี้ลงมา อันนี้มานี่ อันนี้ขึ้นมานี่ อันนี้มานี่ อันนี้ลงมานี่ อันนี้ลงมานี่ ปั๊บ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 โป๊ะ ง่ายๆไอ้โง่ มึงที่ทำเรียบร้อยโดนแฮ็กนะฮะ คนตีน มันเหมือนมีเมาส์สองอันนะมึงจะเอาแล้วกันเอาอ่ะ อะไรมึงเนี่ย กูจะลบ เรียบร้อยทำได้ บ้าเอ้ยฉันไม่ควรพลาดนี่ขอไฟโดนลบไปแล้ว เฮ้ย เรียบร้อยฮะเครื่องกูโดน restart ไป2 ครั้งแล้วพังแน่นอน มันบูได้อีกไหมเนี่ยตบตบทุบทุบชักชักงองอ เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ย บอกแล้ว เรียบร้อยคอไฟหายนะผม อาจจะ proceed ไหม proceed นะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เหมือนจะเป็นหน้า user แต่ว่าเราขอจบ part เพียงเท่านี้ก่อน อยากจะเห็น part ต่อไปนะ อยากจะรู้ว่าฝ่ายมารกับฝ่ายมือที่แบบใช้มือขวามามาก นักต่อนักนะฮะ มือขวานี่เร็วกว่าใครแน่นอนนี่ใช้มามากกว่า5 ปีแล้วนะ ตั้งแต่ครั้งแรกอ่ะ ใครมันจะเร็วกว่านะ part น่าจะเป็นยังไงก็โปรดติดตามกันนะผมสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปละไอ้เหี้ย